สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการช่วงนี้มีเกม รายการที่จะพาไปเล่นเกมสนุกสนุกแต่วันนี้นะครับพวกเรามาในเกมปิดตาตีไก่โอ๊ก ความสนุกจะเป็นยังไงครับ ไปรับชมกติกาก่อนเลย ไป
กติกาคือ ผู้เล่นทั้งห้าคนจะต้องมาโอน้อยออก เพื่อหาคนที่ถูกปิดตา ผู้เล่นที่ถูกปิดตาจะต้องไล่ตีผู้เล่นคนอื่นภายในเวลา สอง นาที ถ้าตีโดนแล้วจะต้องทายชื่อเพื่อนที่ตีให้ถูก ถ้าทายถูกผู้เล่นที่ปิดตาจะได้คะแนน แต่ถ้าทายผิดผู้เล่นที่เหลือจะได้คะแนนไป ใครได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ส่วนคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะถูกทำโทษ
ทุกคนชมกติกากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเริ่มราวที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปหาคนที่ต้องปิดตากันก่อนเลย ไปกัน
เลขสองเลขสามไม่รู้จักอะรู้จักแต่เลขหนึ่ง
คือแกรู้ปะที่อยู่ตรงเนี้ย ไม่ได้มีใครเก่งนะ นี่ยืนอยู่ตรงนี้เก่งที่สุด
พี่มาที่นี่เพื่อหวังที่หนึ่ง คนอื่นไม่ได้หวังหรอกที่หนึ่ง นี่จะเอาจบ
ที่หนึ่งผมไม่หวังหรอก เพราะว่าไอ้พวกกระจอกนั่นน่ะโดนใส่หมดแหละแค่นั้นแหละ
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะ
อ่ะ
มา หนึ่ง สอง สาม
โอเคยังอยู่ยังอยู่
โอเคพร้อมนะ สามสอง เริ่ม
ไหนวะ โอ้ยใครอ่ะ จีนเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไหนวะ อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใครวะ ที่ไหนวะ เอ้าอ๋อ
ไม่ใช่
ที่ไหนวะ
หาดีๆหาดี
เอ้า นี่ใครอ่ะจิน
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ คุณ
โอ้
เฮ้ยไม่ใช่นนท์
โอ้ ไหนวะ โอ้
เลยแล้วถอยถอย
โอ้ย
ฟังเสียงดีๆดิ
อันเดียวก็ได้วะ
วะ
ที่ไหนวะ
โดนแล้วใครใครสามสองหนึ่งใคร
จีนเอ้ย จีน
ไม่ใช่
ไอ้จีนอยู่ไหนวะ
แอด ไม่ถูกเปิดตาเลย มึงว่ามึงตีใครอ่ะ เออ มึงว่ามึงตีใคร
เข้าซอยเหรอ โอ้โหเสีย
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับราวแรก คนนี่หาใครไม่เจอเลยนะ
ผมเล็งจีนอยู่ดีหาไม่เจอสักทีนึงมันเร็วจัดเลย
แล้วเมื่อกี้คุณคิดว่าคุณต่อยใคร
อ๋อก็รู้อยู่ โดนต้องตบเลยนะ
<laughs> แล้วทำไมคุณตอบไม่ถูก
ขอโทษนะ ก็ผมเล็งจีนนะดีนึกว่าจีนนะดี
โอ้ เดี๋ยวเราไปเริ่มเราที่สองกันดีกว่าเดี๋ยวไปหาคนที่ต้องปิดตาใหม่กันดีกว่าไปกันเลย
โอ้น้อยออก
มา หมุนก่อนหนึ่ง สอง สาม โอเคนะพร้อมนะ สามสองหนึ่งเริ่ม ซ้ายซ้ายเอาซ้าย โดนแล้วใครใครใคร
อิมี่
ปีน
อิมี่ที่อะไรกล้ามโต
<laughs> เอาละครับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับราวที่สอง ข้าวซอยทำไมตอบไม่ได้อะเมื่อกี้ ต่อยรู้ปะว่าเป็นใคร
ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ทายไปว่าคืออิมมี่
ทำไมอ่ะ
กล้ามโต คือเล่นเหนื่อยมาก
การโต ไหนการโตยังไง
น้อยมาก
ก็นั่นแหละครับข้าวซอยตอบไม่ถูกนะครับสำหรับราวเมื่อกี้คะแนนตอนนี้ก็เป็นข้าวซอยกับนนท์ได้คนละหนึ่งคะแนนและที่เหลือได้สองคะแนนนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มราวที่สามกันเลยไปกัน
น้อยออก น้อยออก ไอ้หมูมึงนั่นแหละ
โอเคนะมาหมุน หนึ่ง สอง สามโอเค พร้อม เริ่ม หาดีๆ ไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ลุกขึ้นก่อน เร็ว
อยู่ไหนอะ วิ
ไม่โดนไม่โดน
ทำไมวิ่งเร็วจัง
หนึ่งนาทีเป้ ไม่โดนไม่โดน ครบแล้วใครใครชื่อสามสองหนึ่งถูกต้อง
พัดเหรอ พัด
เปิดตาได้เลย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเราเมื่อกี้ คุณนี่เก่งใช้ได้เลยนะเนี่ย
มาเอาแชมป์ค่ะ
โห
แชมป์แน่ๆ
เขาจะมาเอาแชมป์นะครับคนนี้ เดี๋ยวเราไปสรุปคะแนนกันก่อนนะครับ ตอนนี้เป้เป็นผู้นำที่สามคะแนน ส่วนจินแล้วก็อิมมี่นะครับสองคะแนน อันนี้คือใส่หัวเลยเหรอ แล้วคนเนี้ยพัดกับนนท์หนึ่งคะแนน เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม เอาเลยนะพร้อมเริ่ม
ไปใจ
ใครใครสามสองหนึ่งใคร
ไปจริง
ปิด
ว่าอีกแล้ว
เมื่อกี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับราวที่สี่ คุณยังทายไม่ถูกสองรอบเลยนะ
เหนื่อยชิบหาย
ทำไมเมื่อกี้คุณทายไม่ถูก
ไปเต็มเลย บรรยากาศมันพาไป
ตอนนี้นะครับคะแนนผู้นำยังคงเป็นเปเป้ เปเป้นะครับมีทั้งหมดสี่คะแนนตอนนี้ แล้วก็ตามมาด้วยจินแล้วก็อิมมี่ที่สามคะแนน นนท์นะครับขยับคะแนนขึ้นมาเป็นสองคะแนน
เย้
คุณ ยังคงเหลือหนึ่งคะแนน
ที่สุด
ราวสุดท้ายแล้วนะรอบหน้าคิดว่าจะแพ้ป่ะเนี่ยโดนทำโทษนะ
มาหวังคะแนนตาสุดท้าย
หวังคะแนนตาสุดท้าย
มันจะขึ้นไหมก็อีกเรื่อง
แต่ตาสุดท้ายคุณยังไงก็โดนทำโทษนะอยู่ที่ว่าคุณจะเอานนท์ไปได้ด้วยหรือเปล่า
อ่ะอ่ะเอาต้องมารอดู
จะลากนนท์ไปโดนทำโทษได้ด้วยปะ
ก็ต้องมารอดู
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูราวสุดท้ายกันเลยไป ก็มาถึงราวสุดท้ายแล้วนะครับ คุณคิดว่าคุณจะทำได้ปะ
แน่นอน
ราวสุดท้าย อืมเดี๋ยวผมรอดูอ่ะปิดตาเลย
คุณหาหูเจอหรือเปล่า
โอ้ยไหน มาหมุนนะ หนึ่งสองสามแป๊บนึง พร้อมนะเริ่ม เจอไหมหาดีๆ <laughs>
เอออย่าดึง
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตาใครสามสองหนึ่ง
นอน
ผิด จบลงไปแล้วนะครับสำหรับราวที่ห้า คุณทำไม่ได้เหมือนที่พูดตอนแรกเลยนะ
มันคิดอีกคนแล้วมันก็พูดอีกคนน่ะ
โอ้โหไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหวตอนนี้ครับราวที่ผ่านมา ทุกคนได้คะแนนไปยกเว้นอิมี่ เดี๋ยวเราไปดูสรุปคะแนนรวมกันเลยไปกัน เมื่อกี้นะครับก็สรุปไปแล้วนะครับสำหรับตารางคะแนนผู้ชนะได้แก่เปเป้ ขอของรางวัลนะครับ ของรางวัลของเราวันนี้ครับได้แก่เข็มขัดกิตติมศักดิ์ จาก
เฮ้
แสดงความยินดีกับเป้ด้วยครับ เป็นไงครับบ้างครับวันนี้สำหรับ ชัยชนะครั้งนี้
คือมันคิดไว้อยู่แล้วค่ะ
โอ้โหคุณจะบอกว่าข้างหลังนี่คือแบบกระจอกเลยเหรอ
บ้าใครจะไปคิดอย่างนั้นค่ะ
โอ้โห ก็คือเปเป้ขิงขั้นสุดนะครับตอนนี้แต่ก่อนอื่นก่อนใด มีผู้ชนะก็ต้องมีผู้แพ้ครับผู้แพ้ได้แก่ข้าวซอย แต่สัปดาห์นี้นะครับข้าวซอยยังจะไม่โดนทำโทษนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสัปดาห์หน้าข้าวซอยจะโดนทำโทษอะไรเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับเกมปิดตาตีไก่โอ๊กหวังว่าทุกคนจะสนุกสนานไปกับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำดีๆแบบนี้นะครับสนามมวยตอบัวเทศหวังว่าทุกคนจะรอติดตาม อี พี หน้านะครับและ อี พี หน้าจะเป็นเกมอะไรไปติดตามกันและข้าวซอยจะโดนอะไรรอดูเลยครับสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย